สวัสดีค่ะ เรามานำเสนอแจ็ค RCA ท้ายเกลียวสปริงสีแดงรุ่น เจ อาร์ ศูนย์ สอง อาร์ นะคะ ตรงท้ายนะคะจะเป็นสปริงโลหะชุบทองค่ะ ส่วนหัวนะคะ ชุบทองไม่เป็นสนิมง่ายค่ะ วัสดุแข็งแรงทนทานนะคะ ตรงท้ายนะคะจะเป็นเกลียวสปริงป้องกันสายหักงอได้ค่ะ รองรับสายหนาถึง หกมิลลิเมตรนะคะ หัวแจ็คเสียบขนาดมาตรฐาน หกจุดสามห้า มิลลิเมตรค่ะ ปลั๊กแจ็คแบบดีเสียงไม่หายมีคุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หัวแจ็คออกแบบให้เข้ากับรูเสียบได้อย่างดีค่ะ ใช้สำหรับต่อเข้ากับสายสัญญาณนะคะ เหมาะสำหรับโทรทัศน์ลำโพงเครื่องเล่น ซี ดี ดี วี ดี ใช้กับอุปกรณ์ภายในบ้านในสตูดิโอในคอนเสิร์ตได้หมดเลยค่ะ การเชื่อมต่อแบบหนึ่งช่องสัญญาณขั้วนำสัญญาณสองขั้วนะคะ ใช้งานง่ายสะดวกสบายผลิตจากทองเหลืองอย่างดีค่ะ สัญญาณมาเต็มส่งผ่านกระแสไฟฟ้าได้ดีนะคะ ป้องกันแม่เหล็กเสียงลื่นไหลค่ะ เป็นสายสัญญาณที่ให้คุณภาพเสียงที่ดีเยี่ยมนะคะ สินค้าของเรามีรับประกันทุกชิ้นเลยค่ะ หากมีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ทางร้านเรามีแอดมินคอยให้บริการตลอดเวลา เพื่อไม่ให้พลาดสินค้าใหม่ๆจากร้านเราอย่าลืมกดติดตามร้านค้าของเราให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ